กรีดยาง
อะไรอะไร มาไม่มี
ลุยสวนยางหัวเช้า แม่มเหยียดมาแม็ดกับ779 ตัดกันกี่เช้าก็เบอร์มันแดกสิ้นเกลี้ยงแล้ว
สวัสดีค่ะ นี่ลงนายกอบจเหรอคะนี่
ปีหน่วยครับ
อ๋อดีค่ะ
ต้นเล็กที่อย่างยุ่งไป ยับไปมานุ่งยืนไหนไกล
เป็นห่วงเดี๋ยวอีลอม
มิ่นคนแก่ยับโอ้ยคุยกับนักร้อง
เดี๋ยวตา
ย่ามยุ่งดิ
คำว่ามิ้นคนเกณฑ์คนข้างๆอย่างกันนั่น
คอย
นั่นแหละข้างสายมือ
กับก็สวยนี่อย่างตึงเลยเห็นไหมนี่ปีเจ้าเรานี่
ตึงเลย
ดีครับปีหน่วยครับสวัสดีครับ
ค่ะ ดีๆค่ะตัวว่านมกันในมือ
อันนี้แต่กูมาปรารถนาอยู่ ปีเจ้าก้มนี้
ค่ะ กับ
พอเหมือนนู้นตื้อไม่แต่เหมือนนี้ไว้กำใกล้ป้มต่อเดี๋ยวนี้
อ่า
ถ้าได้แต่งงานกันนะ
งง
เออ
ใช่นะ
เจ้าแย่งมือเขาใช่
แล้วถ้าคุณไม่เอง ต้นยุ่งเลยต้นนุ่ง ปีน้อย
ค่ะผม
ปีน้อยคนที่ไหนครับ
คนน่ะคนการ์ตูนค่ะ
ปีคนสตูลนะครับ
ค่ะ
อ๋ออยู่ตูน
ค่ะ
แล้วนู้น แม่ได้กับหมอครับ
ใช่กันล่ะ
อยู่สตูลอยู่อำเภอไรปี
อยู่อำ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 
นี่มันเรื่องบอกผมคนล่อเล่นไม่ออกกันเลยแล้ว
อังเลยอังเลยตัวกระตันถึงอังเลยเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมป่ามือเราไปเองงั้นเราไม่ใช่ป่าไปงั้นป่าเราไปเองงั้นเหมือนนี่นี่นี่เห็นไหม
อยู่อยู่อยู่ แกก็แหละลงอีกนะอีกเดียวก็อีกเดียวอีตึงเอางั้นเลยอะไรเหี้ย
ไอ้นูก็ไม่ห่วง
ไม่รู้ว่านุ่มว่าเยลลี่
นูก็ไม่ห่วงตัวเลยนี่
เป็นเลที่รุดติดมือมันเป็นมังไม้นะ
ปีสาว
ครับ
ปีหนุ่ยนี่ก็คืออยู่สตูลใช่ไหมครับ
ครับผม ครับบ้านเกิดเป็นคนสตูลครับ
บ้านปีมีตีเตี๋ยวได้มั้งอ่ะ
ก็มี ลงแกงวังไส้ทอง
โอ้บ้านพ่อก็ยังหลองแกงงั้น
ดีนะ
ไปไหมผมพาไปรังหมดแดง
ก็มีแต่น่านหมดเด้ง
นั่นหมดเออ
นั่นหมดแดงก็เก็บขาแพงรังหมดแดงก็เข้าไปเฉยๆนี่
ข้าไปทางบดเด้งช่วยอยู่เลย
หมดแดงกบตายอ๋อ
เดี๋ยวป้าปีหน่อยไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหน
เดี๋ยวผมป้าปีเองแหละนะ
อ้าวป่าไหนเออมัดแน่ใจเลยนะว่าเติ้นป่าหนุ่ยไม่ใจหนุ่ยป่าเติ้น
ครับปีหน่อยไปกับผมป้ารถตีดนี่
อ๋ออ๋อ
ตึงว่าลมก็ไม่เจ็บแต่ได้นะ
ใจอ่ะ
คือผมจะป้าปีไปลองแกงด้วยว่าไปเที่ยวนู้นก็ได้ไปนั่งชมวิวที่ปากเปรตนั่น
ไปปากปากอะไรก็
เขามีแต่ปากปลา
ฮะ
ปากเปรตเคยไป
ออกปากปลา
ปากปลา
เล่งพิษนี่อย่างตึงดีนี่นะ
ค่ะ
ใช่ที่ไม่ห้าพัวไป
กระเบิก อ่าแล้ว ตึง
อะไรมันปลื้อ
มันไม่ทุกข์ใจ
เออมัน <laughs> ปอบแต่ก้องแปลกๆตีเออ
อ๋อคนไม่ดีใช่ไหมครับ
มัน
ปีเอาผมเถอะ
เหลือ
ดี
ยิงเป็นภาระไปเลย
ป่าอะไร ได้กับผมบาย
บายตรงไหน
เห็นก็ว่านั่งเดียวเจ้า
ได้กับผมไม่ยุ่งใครไม่แลใคร
จริงเหรอ
นี่แมนแหละ
ไม่จะชูไม่ไปไหน
จริงเชื่อได้ไหม
เชื่อ
ไม่ได้ก็เลย
ไม่แลใคร ไม่ยุ่งใคร รักแต่พี่คนเดียวนี้ พี่รู้ไหมต่อไปรัฐบาลไม่ก็กล้ามานะ
ค่ะ
ถ้าผีไม่อ้าเพราะว่าผีจะติดร่างนะ
ใช่อ่ะ
เขาจะมีคดี ทรมานเคย
เข้าใจอะไร
คดีนี้เป็นคดีนักอาญาติดตายเลยรู้ไหม
ตายเลยโอ้
เรารู้แล้วว่าเราไม่นึกไรแต่ว่าข้างหลังเราต้องเอ็นดูมันกันเผื่อนนอนยิ้มอยู่ ถ้ามันแลกได้มันแลกแล้ว
ว่า
นุย ห้าดักตีนะ โยบ้าเราออดตัวนี้ นี่มันแลกไม่ได้
อ๋อนี่แต่ว่าแลกกันตุกคืนอยู่นะก็กอมโกงโกงก่อนนอนกี่บอกวันดีอยู่ตุกคืนกันแต่จุ๊บไม่ตึง
มันแลกไม่ได้แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บัตร
ฮะ
ว่ามากหลายใบไหม คนแต่ยังได้คอมเล่นกับเป็ดเองอ่ะ ไม่ว่านพบลาวแล้วนี่ ปีเจ้าเราน่ารักกับ
ค่ะ
ทีนี้วันนี้ดีใจไหมมาขึ้นคอนเสิร์ตเจ้าชายโนราราชานั่งลงนี้
ก็ดีใจน้อย
ใจดีใจน้อยๆอ่ะ
ดีใจน้อย
ๆดีใจมากไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ว่าเรายบโฉบอยู่
ชอบอะไร
ฮะ
ชอบราชานั่งลุงหรือชอบเจ้าชายโนรา ผมบอกให้รู้นะว่าปีเลียมันเคยต่อเส้นนมจีน
ถ้าบอกว่า
ๆเละ
ไม่งั้นเขาเจอใครเลี่ยมใจหรอก
โอ้ไหวก็
จนลองแล่นะเวลาตึงเวลาได้กับคนไข้เล็กๆกว่านั้นปั๊บเวลาติ้มก็ไปตึงแปลบ มันหมดน้อยใช่เลย
น่าว่าจามกันลุดนี่นะจามลุดจามลุดนะว่านะ
ไม่ต้องจามนี่
ใจอ่ะ
พอทำไทยเดา แต่ก็ผมการันตีลูกซี่เลยเห็นไหม
อ๋อ
นี่แหละนิ้วชี้พี่คนเราถ้าอะไรนิ้วชี้รู้ถ้านิ้วชี้
เอาก็แหละติดนิ้วจี้นี่นะ
ทุกชายกับผู้ชายถ้านิ้วชี้ยาวไอ้นั่นยาวในของเป็นวัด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  ยืนกันดิยืนมันอย่าลำจน
นี่นี่ นี่
ไอ้นิ้วชี้ได้รักษากลิบกุ้ง ปัดนี้ทำได้ได้นี่ครับผม พี่น้องเลยครับ
อ๋อก้องต้นต่างย้อยต่างงอนนู่นนะจีลงลางนู่นนะ
โบงกันนะพี่โบงกัน
โอ้บงตีวัวกันน้อยก้องก็อยู่นางกลัวนี่พี่น้อง
โอ้ โหอยู่น่ากลัวเลย
วัวเลยเก่าตีวัวหัวบวมนู้
โอ
ไม่
้
ตายโอ้งแล้วกันนะ
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้เวทีเลยแหละ
เวทีเจ้าชายโนราราชาบาทหลวง คือเรานุกกันอย่าให้พี่น้องเกลียดใช่ไหมครับ
ครับผม
จริงผมเอาจริงนะ ใช่หรอ
กันนั้นเว้ย
เหล่หุ่นอย่างเดียวเหล่หุ่นอย่างดีด้วยนี่นะ
อ่ะ
เออไป
เดี๋ยว
เออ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 เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้แสดงว่าแกยกผมรถ
นั่นเลย
เฮ้ได้แบบนี้แล้ว แต่อย่าอิจ้านะอย่าอิจ้านะ
เอออิจฉาใจกัน
อุ้ย พี่เจ้าเราอย่างเสียงดีมากเลยพี่น้องเนื้ออย่างแน่นเปรี้ยเลยครับ
ครับ ครับ
ครับ
ไม่มีย้อนคลอยเลยอย่างตึงมด
นี่จับ
พี่วัด
ครับ ครับ
ชอบรถแต่ต่ำบัดมูกุตีป้านก็
ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้
เอาเพื่อต่อเจ้ากันเพื่อต่อเจ้ากันแต่เจ้าไม่จะได้ปอบกันเอาเพื่อกอดอ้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 อ
ใช่
เดี๋ยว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 
ใช่
เปลี่ยนข้างหน้ามั้งวะ
ให้พี่หนุ่ยสนุกสนานกับพี่น้องตอนเดี๋ยวผมก็ขึ้นมาบาทหลวงสองลังครับ